มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สรรพากรลดต้นทุนผู้ประกอบการร่วม สิบเอ็ด แบงก์ กรมสรรพากรร่วม สิบเอ็ด แบงก์หักภาษีณที่จ่ายอิเล็กทรอนิกส์ ลดภาษีจาก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยต้นทุนผู้ประกอบการ ยันไม่กระทบรายได้ และนี่ก็เป็นผลดีที่ผู้ประกอบการจะได้รับสำหรับการลดต้นทุนการดำเนินงาน แล้วก็ยังสามารถตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส อธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผย ว่าทางกรมสรรพากรนะคะได้เปิดตัวระบบภาษีหักณที่จ่ายอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้ร่วมมือกับสถาบันการเงิน สิบเอ็ด ธนาคาร นำนวัตกรรมมาใช้เพื่อความสะดวกของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดใหญ่กลางเล็ก และผู้เสียภาษี โดยระบบนี้จะช่วยลดภาระในการจัดทำแล้วก็ยื่นแบบรายการหักภาษีณที่จ่ายไปยังกรมสรรพากร รวมถึงการจัดเก็บเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ลดต้นทุนในการจัดทำหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ทั้งยังได้รับสิทธิ์นะคะ การลดภาษีหักณที่จ่าย จากร้อยละสามเหลือร้อยละสองตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่สำหรับผู้ยื่นภาษีแบบพงดสามทับพงดจุดห้าสามนะคะ เจ้าของกิจการเมื่อเกิดรายจ่ายจากการจ้างงานค่ะ ธนาคารที่เปิดให้บริการนะคะ มี สิบเอ็ด ธนาคารได้แก่กรุงไทย กสิกร ธกส กรุงเทพ มิตซูโฮ กรุงศรีอยุธยา ไทยพาณิชย์ ซูมิโตโม มิตซุย สแตนดาร์ด ชาร์เตอร์ ทหารไทย และแลนด์แอนด์เฮาส์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ การลดภาษีจากร้อยละสามเหลือร้อยละสองนั้นอาจจะกระทบสภาพคล่อง ในระยะสั้นๆนะคะ แต่จะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการแทน และรายได้ของกรมนะคะ ทั้งปีไม่ได้หายไปไหนนะคะ เนื่องจากผู้เสียภาษีทั้งระบบ จะต้องเสียภาษีของรายได้ทุกๆปีในอัตราที่ไม่เท่ากันค่ะ ด้านนายพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยนะคะกล่าวว่ากรมสรรพากรและก็สมาคมธนาคารไทยได้ร่วมกันขยายโครงการ สร้างทางภาษีของภาคธุรกิจให้เชื่อมกับระบบการชำระภาษีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการนะคะ ลดต้นทุนการดำเนินงานไม่ต้องจัดเก็บเอกสาร แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านบริการธนาคารสมาชิกเก้าธนาคาร และสองธนาคารต่างประเทศที่มีสาขาในประเทศไทย ที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวค่ะนอกจากนี้จะร่วมกันต่อยอดข้อมูลด้านธุรกิจมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่สามารถรองรับการขยายไปสู่ภาษีประเภทอื่นเพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ